เอ้าไม่เพิ่งมาเหรอ
เออแม่งโคตรร้อนเลยว่ะ
เออนั่งก่อนมาเปิดแอร์เย็นๆเลยเนี่ย
เออโอเคโอเค
เอาวิชาอะไรมามั่งเนี่ย
คณิตศาสตร์
อ๋อเราไม่เข้าใจเลยอ่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราเรียนเรื่องสมการกัน
โอเค
โอเค
เนี่ยไม่เข้าใจข้อเจ็ดเลยอะอะไรข้อมูลปฐมภูมิเชิงคุณภาพทุติยภูมิมันคืออะไรอะ
อ๋อข้อมูลของปฐมภูมินะก็คือข้อมูลที่ได้จากการเก็บรวบรวมด้วยตนเองเข้าใจป่ะทุติยภูมิก็คือแบบได้จากแหล่งข้อมูลที่อยู่
อ๋อ
ลอกมาเลยนะ
อ๋อแบบลอกเขามาเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ มันจะมีอยู่ในแบบรอบตัวเราอยู่แล้วอะ
อ๋อแล้วพวกข้อมูลเชิงปริมาณคุณภาพเนี่ยล่ะ
ก็สามารถแทนด้วยตัวเลขได้แบบถ้าเจอตัวเลขก็ตอบเลยว่าเป็น ปริมาณอะอืมชื่อมันก็บ่งบอกอยู่เข้าใจป่ะ
อ๋อ
โอเค
เข้าใจละ เออ thank you เพื่อน
โอเคไม่เป็นไร
เนี่ยเราไม่เข้าใจเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลยมันคืออะไรหรอ
อ๋อค่าเฉลี่ยเลขคณิตใช่ป่ะมันก็คือแบบค่ากลางที่ได้จากนำข้อมูลมาบวกกันแล้วก็มาหารจำนวนทั้งหมด สำหรับข้อมูลที่ มีความถี่
อ๋อแบบสูตรนี้ปะ
ใช่ใช่แล้วมันตามสูตรเลยอะ
อืม
จดไว้เลยก็ยังดี
โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปทบทวนดู
โอเคแล้วเรื่องสถิติล่ะรู้ป่ะ
ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะในห้องไม่ค่อยได้ฟังอะ
โอเคเดี๋ยวเราสอนให้มันอ๋อก็คือแบบวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลอะแบบรอบๆตัวเราแหละ
อืมโอเคโอเค
อืม มันก็มีแบบสำรวจ จัดเก็บข้อมูลวิเคราะห์นำเสนอข้อมูลอะไรประมาณนี้แหละมันไม่มีอะไรเยอะ
เดี๋ยวเราจะไปศึกษาให้ตรงกว่านี้
โอเคโอเค
ไม่ขอบใจมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไร ทำไมเวลาอยู่ใกล้ใหม่แล้วมีความสุขจังไม่เห็นเหมือนผู้หญิงคนอื่นที่อยู่ด้วยเลย ไม่เห็นหน้าแล้วรู้สึกคิดถึงยังไงไม่รู้ไม่รู้ป่านนี้ใหม่จะเป็นยังไงบ้าง เราเป็นอะไรกันแน่เราชอบใหม่หรือเปล่า ตอบไม่ได้จริง
สรุปว่าเราชอบผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่เนี่ย สับสนไปหมดแล้ว ทำไมอยู่กับเบนแล้วรู้สึกดีจัง ไม่เหมือนอยู่กับผู้หญิงอื่นเลย เราเป็นอะไรของเราวะเนี่ย ช่วยบอกหน่อยสิ
ๆเอาไงดีวะ เอาก็เอาวะ ทำไมไม่รับวะ
อืมใครโทรมาวะดึกเลย เบนนี่หว่า วางสายนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไง
ทำอะไรอยู่ว่างคุยเปล่า
ว่างว่าง นี่ยังไม่นอนอีกเหรอ
ยัง เรามีอะไรจะบอก
มีอะไรเหรอ
คือเวลาอยู่อ่ะใหม่อ่ะเรามีความสุข คือ เราแบบอยากเป็นมากกว่าเพื่อนอ่ะ ใหม่จะว่าไงอ่ะ
เบนหมายความว่าไงเนี่ย
แบบลองแบบลองคบดูกันสัก ได้ไหมอ่ะ
อืม โอเค
งั้นพรุ่งนี้ว่างเปล่า
ว่าง
งั้นพรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันไหม
ได้สิไปที่ไหนอ่ะ
ก็แถวแถวนี้แหละไม่ไกลมาก
โอเคโอเคเจอกันนะฝันดีบ๊ายบาย
โอเค โอเคฝันดีเหมือนกัน
โอเคโอเค เย้
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลหรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจ อยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
เฮ้ยทำไมยังไม่มาทีนะนี่ก็จะหกโมงแล้ว
อ้าวโทษทีเรามาช้าไปหน่อย
เออกินข้าวกัน